นี่คือผลไม้ที่มีความหวานมากกว่าน้ำตาลถึง 150 เท่า แต่ดันดีต่อสุขภาพ เฮ้ย งงๆ หวานกว่าน้ำตาลแต่มันจะดีต่อสุขภาพยังไง ใครที่ติดหวานแต่อยากสุขภาพดีแนะนำให้ดูคลิปนี้และเซฟเก็บไว้เลยครับ วันนี้แม็กจะพาไปทำน้ำเชื่อมที่ดีต่อสุขภาพคนเป็นเบาหวานก็ทานได้ มันคือลูกอะไร เดี๋ยววันนี้แม็กซ์สดจากสวนจะพาไปทำความรู้จักสมุนไพรหรือผลไม้ชนิดนี้กันครับ นี่คือผลไม้ที่วันนี้แม็กจะเอามาทำน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมให้แม่กินครับ นี่
ไม่เชื่อหรอกเนี่ย
ทำไมอะ
มันเป็นผลไม้ปกติจะเอาอ้อยมาทำน้ำตาลนะ
<laughs> ปกติเขาจะใช้อ้อยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะทำเดี๋ยวทำให้ดูดีกว่า
แล้วมันจะหวานหรือ
หวานหวานหรือเปล่า ไม่รู้
อ้าว
<laughs> มีใครรู้จักบ้างครับ คอมเมนต์บอกหน่อย นี่คือลูกอะไร
เออ
รู้จักไหม
ไม่รู้จักมันลูกอะไรอ่ะ
ฮะ เหมือนลูกอะไรอ่ะ
ไม่รู้จัก
เหมือนลูกอะไร
มะนาว
<laughs> มะนาวไปตากแห้งเหรออ่ะลองดมดูลองดม
มันหอมเหมือนเก๊กฮวย
หอมเหมือนเก๊กฮวย นี่ทุกคนมาดูข้างในเขานะฮะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้นี่เปลือกจะบางๆครับ
ส้ม พุทรา
พุทราส้มเขามีชื่อว่าหล่อฮั่งก๊วย
หล่อฮั่งก๊วย
ใช่ครับสรรพคุณเยอะมากต้านแก่ต้านมะเร็งนะฮะลดน้ำหนักแก้ร้อนใน ประโยชน์เยอะมากมีวิธี
หน้าเหี่ยวหน้าเหี่ยวอย่างนี้ลดได้ไหม
โอ้มันน่าจะเกินเยียวยา <laughs> มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยครับ วิธีการทำน้ำเชื่อมหล่อฮั่งก๊วยนะครับเราจะใช้น้ำประมาณ 2.5 ลิตรต่อหล่อฮั่งก๊วย 3 ลูกครับแต่วันนี้แม็กจะทำเป็นหัวเชื้อเข้มข้นหน่อยนะครับแม็กจะใช้น้ำประมาณ 1.5 ลิตรต่อหล่อฮั่งก๊วย 3 ลูกครับตั้งไฟพอให้น้ำร้อนไม่ต้องเดือดนะครับหลังจากนั้นบี้ลูกหล่อฮั่งก๊วยอบแห้งนะฮะใส่ลงไปทั้งเปลือกเลยนะครับพยายามอย่าให้เม็ดของเขาแตกนะครับไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะมีรสชาติขมติดมาด้วยหล่อฮั่งก๊วยที่แม็กใช้วันนี้จะเป็นหล่อฮั่งก๊วยสีทองนะครับเพราะจะให้ความหวานที่ดีกว่าและมีกลิ่นหอมถ้าเป็นหล่อฮั่งก๊วยลูกสีน้ำตาลนะครับจะมีรสชาติติดเปรี้ยวเคี่ยวไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะครับห้ามให้น้ำเดือดประมาณ
Okay.
30 นาทีก็ใช้ได้แล้วครับแต่ถ้าใครอยากได้ความเข้มข้นมากกว่านี้ก็ต้มไปสักประมาณ 1 ชั่วโมงก็ได้ครับหล่อฮั่งก๊วยเป็นสมุนไพรจีนนะครับที่มีรสชาติหวานซึ่งให้ความหวานแทนน้ำตาลได้และไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพด้วยครับหล่อฮั่งก๊วยแปลเป็นไทยว่าผลไม้ของพระอรหันต์หล่อฮั่งก๊วยนะครับจัดเป็นพืชในวงเดียวกับแตงครับลักษณะเป็นเถาไม้เลื้อยครับให้ผลขนาดส้มหรือมะนาวครับจะเป็นที่นิยมมากในแถบเอเชียครับโดยเฉพาะญี่ปุ่นเนี่ยมีงานวิจัยว่าหล่อฮั่งก๊วยสามารถยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้ด้วยครับซึ่งญี่ปุ่นเองเนี่ยพยายามจะนำหล่อฮั่งก๊วยไปปลูกแต่ไม่สำเร็จครับเพราะหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยจะปลูกได้เฉพาะที่จีนมณฑลกวางซีเท่านั้นครับมาดูประโยชน์ดีๆของการทานหล่อฮั่งก๊วยกันดีกว่าครับข้อ 1 ช่วยขับเสมหะแก้ไอแก้เจ็บคอบำรุงปอดข้อ 2 หล่อฮั่งก๊วยให้ความหวานซึ่งเป็นน้ำตาลฟรุกโทสที่ไม่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยเบาหวานครับข้อ 3 หล่อฮั่งก๊วยช่วยป้องกันให้ร่างกายหลั่งสารฮีตามีนที่จะทำให้เกิดอาการภูมิแพ้ครับข้อ 4 หล่อฮั่งก๊วยมีสรรพคุณยับยั้งการเกิดผื่นคันหรืออาการแพ้ฝุ่นแพ้อากาศและโรคหอบหืดได้ด้วยครับข้อ 5 ช่วยบำรุงระบบไหลเวียนเลือดทำให้เลือดไหลเวียนดีช่วยบำรุงหัวใจและลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดครับข้อ 6 หล่อฮั่งก๊วยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงครับช่วยต้านแก่ชะลอวัยนั่นเองข้อ 7 หล่อฮั่งก๊วยช่วยควบคุมน้ำหนักได้ครับ เพราะมีไขมันและแคลอรี่ที่ต่ำมากๆครับใครที่ติดหวานและต้องการควบคุมน้ำหนักเนี่ยลองเปลี่ยนมาทานหล่อฮั่งกวยนะครับช่วยได้ เมื่อเราเคี่ยวหล่อฮั่งกวยจนได้ที่แล้วเราจะทิ้งไว้ให้เย็นสักครู่หนึ่งครับนำมากรองเอาแต่น้ำนะครับเก็บไว้ในโหลแล้วแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยครับสามารถนำมาชงกับน้ำร้อนหรือน้ำเย็นดื่มได้เลยนะครับเพื่อเพิ่มความสดชื่นหรือจะนำน้ำเชื่อมนี้นะครับไปปรุงอาหารแทนน้ำตาลเพื่อให้สุขภาพดีก็ได้ครับส่วนกากที่เหลืออย่าเพิ่งทิ้งนะครับเราสามารถเติมน้ำและเคี่ยวต่อได้ครับกากเนี่ยสามารถต้มต่อได้ประมาณ
Yeah.
2-3 ครั้งนะครับจนกว่าจะหมดหวานไปเลยเดี๋ยวเรามาลองให้คุณแม่ชิมดีกว่าครับว่าน้ำเชื่อมหล่อฮั่งก๊วยเนี่ยมันจะหวานจริงหรือเปล่า
Okay.
หวานไหม จิบจิบดู
หวานยิ่งกว่ากินสดๆอีก
<laughs> บอกแล้วความหวานมันหวานกว่าน้ำตาล150เท่า
โอ้โห หวานติดลิ้นเลย
หวานเจี๊ยบเลยใช่ไหม
หวานเจี๊ยบเลย
เนี่ยทุกคนดูแล้วต้มออกมาได้ค่อนข้างเยอะเลยนะนี่เห็นไหมฮะให้ทายแม่ ลูกละกี่บาทอะ
5 บาท
ลูกละ5 บาท รู้ไหมเนี่ยลูกแค่นี้นะลูกละ20กว่าบาท25 บาท
แพงเนอะ
แพงอยู่นะฮะในไทยยังไม่เคยเห็นใครปลูกนะในไทยมีใครปลูกลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะฮะอันนี้นำเข้าจากจีนนะฮะเขาก็จะเอามาต้มเป็นน้ำสมุนไพรหรือไว้ปรุงอาหารได้เพื่อสุขภาพ
ใช้แทนน้ำตาลได้เลยนะ
ใช้แทนน้ำตาลแล้วต้มทีหนึ่งอ่ะเห็นไหมเราเหลือกากแล้วต้มต่อได้นะ
นี่นะ
ใช่ต้มต่อได้จนกว่าความหวานมันจะหายไปจนหมดอ่ะ
โอ้โห
ก็คุ้มนะ
ก็คุ้มอยู่
ใช่เพราะได้เยอะขนาดนี้เลยนะ
ใช่
อ่ะลองชิมแบบเย็นๆดูบ้างรสชาติเป็นไง
หวานอร่อย
แบบชอบแบบเย็นอันไหนขอชิมหน่อยสิ
Yeah.
อร่อยอยู่
โอ้หอมมาก
อร่อยอร่อย มันหอมอ่ะ
มันหอม รสชาติคล้ายกับน้ำอ้อย
อืม
น้ำอ้อยแต่มีกลิ่นหอม
น้ำอ้อยสด
คล้ายๆน้ำอ้อยสดนะฮะแต่หวานมากเลยเนาะ
หวาน
หวานหวานนะฮะจริงๆเจือจางน้ำกว่านี้อีกได้นะถ้าใครจะมาดื่มแบบนี้นะฮะเอาไปผสมกับน้ำอุ่นอะไรเงี้ยดื่มได้นะฮะแต่ถ้าแบบอย่างเงี้ยมันจะเข้มข้นจนเกินไปหวานแบบติดปากเลยอะ
ใช่หวาน
หวานเนาะ <laughs> อ่ะ
ติดปากติดลิ้นเลย
ผลไม้ประโยชน์ดีๆครับเหมาะสำหรับคนที่ติดหวานแต่อยากลดน้ำหนักแล้วก็อยากลดคอเลสเตอรอลในร่างกายนะฮะดีต่อสุขภาพใครที่เห็นคลิปของแม็กมีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม็กกับแม่ด้วยนะครับคลิปนี้ไปแล้วเอาไปลองทำกันดูนะครับน้ำตาลหล่อฮั่งก๊วยครับ